อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เริ่มกันเลย
ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ความละโมบ ตำหนักจักรกลสวรรค์ ได้ยินนามแปลกประหลาดต้องทำลั่วฉวนงุนงง เพราะเขาคล้ายยังไม่รู้จักทวีปเทียนหลันดีพอ ดังนั้นกองกำลังทั้งหลายยิ่งไม่มีทางทราบได้หมด กระนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะพบเห็นกำลังของคนทั้งสอง ถึงกับสอนสั่งศิษย์เช่นนี้ขึ้นมาได้ อำนาจของตำหนักจักรกลสวรรค์ย่อมไม่ใช่อ่อนด้อย อีกทั้งลั่วฉวนยังมีความสงสัย นามจักรกลสวรรค์ของตำหนักจักรกลสวรรค์ออกจะน่าสนใจ เขาถึงกับลืมไปว่านามเช่นร้านต้นตำรับนั้นยิ่งใหญ่กว่าตำหนักจักรกลสวรรค์ไม่รู้กี่เท่า หลังคิดหลายเรื่องราวลั่วฉวนจึงแนะนำตนเอง นามข้าลั่วฉวน อยู่อาศัยที่นครจิ้วเหยาแห่งจักรวรรดิเทียนชิง เป็นเถ้าแก่ร้านแห่งหนึ่ง เพียงการแนะนำตัวของลั่วฉวนครึ่งส่วนแรกก็มากพอแล้ว เฉินโม่และเฉินอี้ตระหนักทราบได้ว่าลั่วฉวนสมควรเป็นยอดฝีมือที่อาศัยในนครจิ้วเหยา มียอดฝีมือสุดแกร่งซ่อนเร้นอยู่ในนครจิ้วเหยา เรื่องนี้ผู้คนทราบกันดี ทว่าหลังได้ยินสองคำตามหลัง คนทั้งสองจึงชะงักไป เถ้าแก่ บุคคลแข็งแกร่งเช่นนี้กลับเรียกตัวเองว่าเป็นเถ้าแก่ สองคนสบตากันเองก่อนจะเผยความประหลาดใจผ่านสีหน้า งานอดิเรกของผู้แข็งแกร่งแท้จริงแล้วยากจะคาดเดานัก ลั่วฉวนพบเห็นสีหน้าคนทั้งสอง แม้ทราบเขาก็ไม่คิดจะอธิบายเพิ่มเติมแต่อย่างใด เขาคิดไปครู่ก่อนจะกล่าว ไฉนจึงอยู่กันที่นี่ได้ เฉินอี้กล่าวตอบ อาจารย์บอกว่าให้พวกเรามาไขว่คว้าหาโอกาสที่นี่ ลั่วฉวนประหลาดใจ หรือนี่เป็นโชคชะตา ตำหนักจักรกลสวรรค์คล้ายไม่ใช่ธรรมดาแล้ว <coughs> ยังมีเหตุผลอื่น เฉินโม่กล่าวเสริม ขณะนี้ความสนใจหันมองไปทางวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีที่กำลังคิดจากไปอย่างเงียบงัน พบเห็นดวงตาของคนทั้งสามจ้องมองมา ภายในใจของวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีต้องดิ่งฮวบ พวกเจ้าพูดคุยกันไป ไฉนเปลี่ยนกลับมายังข้าอีก เจ้านั่นดูดีไม่น้อย ลั่วฉวนกล่าวเสริม แน่นอน เฉินอี้พยักหน้ารับ อาจารย์กล่าวว่าขนหางของมันสามารถเพิ่มพูนความสำเร็จการลอบเร้นติดตามได้ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ดวงตามองที่ร่างอวบอิ่มของมัน ขณะนี้เองที่เฉินโม่และเฉินอี้เผยความร้อนใจ คล้ายว่าอีกฝ่ายก็สนใจวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีเช่นเดียวกัน หากอีกฝ่ายต้องการ เช่นนั้นทั้งสองย่อมไม่มีโอกาสได้รับ วิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสี ขนของมันสะท้อนเป็นแสงหลากสีสัน ภายใต้แสงจันทราสุกสว่างยามค่ำคืน ดวงตาคู่นั้นประหนึ่งทับทิมเป็นประกาย ความฉลาดของมันย่อมไม่ใช่เล็กน้อย ที่ต้องตาที่สุดก็คือขนหางของมัน มันเปรียบดั่งผลึกแก้วสีรุ้งที่ส่องประกายเจิดจ้าอย่างลึกลับ พร้อมอัดแน่นด้วยพลังแห่งฟ้าดิน ส่วนล้ำค่าที่สุดของมันก็คือขนหาง เป้าหมายของเฉินโม่และเฉินอี้ก็คือขนหางของมัน ทว่าทั้งสองไม่ทราบที่ลั่วฉวนคิดอยากจะได้คือร่างกายอันอวบอิ่มของมันต่างหาก ด้วยไม่สนคนทั้งสอง ลั่วฉวนคว้ามือกลางอากาศ ก่อนที่วิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีจะร่วงหล่นสู่กำมือ ดวงตาทับทิมของมันเผยร่องรอยความสิ้นหวัง หลังกัดฟันแน่น เฉินโม่จึงกล่าวออก ผู้อาวุโส ขนหางของมันสำคัญกับพวกเรามากนัก พวกเรายินดีแลกเปลี่ยนหากท่านยินยอม เฉินโม่ต้องใช้ความกล้าอย่างมหาศาลจึงกล่าวคำเหล่านี้ออกมาได้ เขาทราบดีว่าเรื่องนี้ไม่ควรกล่าวออกไป ทว่าขนหางของวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีนั้นดีขนาดไม่อาจพบพานได้โดยง่าย อีกทั้งผู้อาวุโสท่านนี้ยังไม่คล้ายใช่คนโหดเหี้ยม แม้ว่าสีหน้าจะเรียบเฉยไปบ้างก็ตาม เหล่านี้คือสิ่งที่เฉินโม่ประเมินตัวตนของรั่วฉวนอยู่ภายในใจของตนเอง ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง รู้จักโคล่าหรือไม่ ลั่วฉวนนิ่งงันไปครู่หนึ่ง สายตาขณะนี้มองไปยังวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีในมือ เขาไม่ทราบว่าเหตุใดคนทั้งสองต้องการเพียงขนหางของมัน หรือขนหางของมันเป็นของดี แต่มันกินได้หรือ ขนหางข้ามอบให้ก็แล้วกัน เฉินโม่และเฉินอี้ชะงักไปครู่ก่อนจะเผยความยินดีปรากฏ ปรากฏทางสีหน้าคล้ายว่ายอดฝีมือตรงหน้าผู้นี้ไม่ต้องการขนหางของมัน นับเป็นโชคดีของคนทั้งสอง ขอบคุณผู้อาวุโส ทั้งสองกล่าวออกจากใจ ทราบหรือไม่ว่าที่นี่คือที่ไหน ลั่วฉวนเงยหน้าขึ้นรับชมมายาบนฟากฟ้าไกลห่าง ผ่านไปเพียงครู่มายาบนฟากฟ้านั้นคล้ายก่อตัวเด่นชัดขึ้นอีกแล้ว เป็นเขตภูเขาห้าธาตุแห่งเทือกเขาจิ้วเหยาขอรับ เฉินโม่กล่าวตอบ เขตภูเขาห้าธาตุ ชื่อค่อนข้างน่าสนใจ เหตุใดพวกเจ้าอยู่ที่นี่ ลั่วฉวนกล่าวถาม ขณะเฉินโม่คิดตอบ เฉินอี้พลันกล่าวคำแทรกขึ้นมา นางกล่าวออกด้วยความตื่นเต้นยินดี อาจารย์บอกให้พวกเรามาแสวงหาโชคที่นี่ เฉินโม่พยักหน้ารับ เป็นเช่นนั้น ข้าคิดว่าที่อาจารย์ให้มาที่นี่สมควรเป็นเพราะโบราณสถานที่เปิดออกแล้ว กล่าวถึงตรงนี้ เฉินโม่จึงรับชมมายาบนฟากฟ้าไกลห่างด้วยดวงตาเป็นประกาย หมัดขณะนี้กำเอาไว้แน่น โบราณสถานหมายความถึงโอกาสอันไร้ที่สิ้นสุด ลั่วฉวนรู้สึกเฉยชาต่อเรื่องราว โอกาสเลิศล้ำเพียงใดจะดีไปกว่าระบบของเขานั้นหรือ ลั่วฉวนเพียงพยักหน้ารับไม่พูดกล่าวคำใด คือว่า ขณะนี้เฉินอี้กล่าวคำออกพร้อมใช้มือเกาะกุมหน้าอกด้วยสีหน้าซีดเผือก น้องหญิงเป็นอะไรไปแล้ว เฉินโม่เผยความกังวล เฉินอี้กัดริมฝีปากกล่าวตอบอย่างดื้อรั้น ข้าไม่เป็นอะไร เป็นอะไรกัน ลั่วฉวนกล่าวถามด้วยความสับสน เฉินโม่ถอนหายใจ น้องหญิงได้รับบาดเจ็บครั้งหลบหนีการไล่ล่าของฝูงสัตว์อสูรเมื่อครู่ สายตานั้นหันมองทางวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีในมือของลั่วฉวน พร้อมเผยประกายเย็นเยือก ไม่มีทางรักษาหรือ ลั่วฉวนกล่าวถาม เฉินอี้เผยยิ้มอย่างอับจน ผู้อาวุโสแม้มียารักษา ทว่าคิดรักษาอาการบาดเจ็บนี้ก็ต้องใช้เวลา ลั่วฉวนจึงเงียบไปครู่หนึ่ง เฉินโม่และเฉินอี้มองหน้ากันเอง ทั้งสองคล้ายไม่ทราบแล้วว่าขณะนี้ควรทำอย่างไรดี ไฉนผู้อาวุโสตรงหน้าท่านนี้คล้ายไม่เข้าใจความหมายของการกระทำ รู้จักโคล่าหรือไม่ ลั่วฉวนกล่าวถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โคล่า คนทั้งสองมึนงง ในความทรงจำคนทั้งสองชื่อเช่นนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน หรือจะเป็นยาวิเศษ ขอบังอาจถามต่อผู้อาวุโส โคล่าคืออะไรขอรับ เฉินโม่ถามกลับ ลั่วฉวนจึงยื่นมือออก ในมือเป็นโคล่าขวดหนึ่ง นี่คือโคล่า เฉินอี้เม้มริมฝีปาก สีดำทมิฬดูน่าเกลียดนัก เฉินอี้สมควรเคยประสบพบเจอยารักษามากมายมาแล้ว ลั่วฉวนหาได้ใส่ใจไม่ขณะนี้ส่งโคล่าแก่เฉินอี้พร้อมกล่าว ดื่มเข้าไปมันจะช่วยรักษาอาการของเจ้า แม้ไม่ทราบว่าเฉินอี้บาดเจ็บอย่างไร แต่คล้ายไม่น่าจะอันตรายถึงชีวิต สรรพคุณของโคล่าคือรักษาอาการบาดเจ็บไม่ถึงตาย และมันจะหายในเวลาเพียงอึดใจ เฉินอี้ลังเล แต่ทว่าก็รับขวดโคล่าไว้ ด้วยกำลังของยอดฝีมือตรงหน้า หากคิดวางยาก็ถือเป็นเรื่องเสียเวลาแล้ว เฉินอี้คิดเช่นนี้อยู่ภายใน ทางด้านเฉินโม่ไม่กล่าวคำใด ทว่าจับจ้องที่โคล่าด้วยสายตาไม่ทราบคิดอะไรอยู่ และทางด้านวิหกเกล็ดแก้วเจ็ดสีที่ถูกลั่วฉวนจับตัวได้ ตลอดเวลามันแสร้งทำเป็นตกตาย ด้วยสูดลมหายใจเข้าลึก เฉินอี้จึงบิดฝาขวดโคล่าเปิดมันออก
ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเถ้าแก่ขั้นเทพนะครับทุกคนก็ ตอนนี้หานเซินอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด แล้วนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงอีกสี่ตอนมันก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมลงอีกแปดตอนอีกวันหนึ่ง ครับก็ส่วนเถ้าแก่นะครับก็จะลงสองตอนเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ต้องอดทนอีกนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะลงเป็นปกติแล้วอีกไม่กี่วันนี้นะครับทุกคนหานเซินก็ใกล้จะถึงตอนปัจจุบันแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้ครับผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับทุกคนหรือสามารถโดเนทมาเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันหานเซินต่อครับบาย